เออ ย้อนกลับมาเรื่องเงินที่จะต้องนิดหนึ่งอะครับพอดีผมว่าหลายคนสนใจเรื่องนี้มากนะครับแต่ก็สงสัยว่าทำไมยังไม่ชัดเจนในเรื่องของที่มาของเงินและระบบที่ใช้จะใช้ Blockchain จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ระบบใช้ Blockchain แน่นอน
แน่นอนมั่นใจ
นะครับมั่นใจครับใช้
ครับ
Blockchain แน่นอนนะครับเรื่องงบประมาณก็ นี่เป็นรัฐบาลผสม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่เราต้องพูดคุยกับ ทุกๆพรรคการเมืองถึงแม้เป็นพวกเดียวกันแล้วเป็นรัฐบาลเดียวกันแล้ว ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ย ต้องมีการแบ่งสรรงบประมาณให้ดีนะครับเรามีวิธีการที่เราจะหาสตางค์ได้อย่างแน่นอนครับ 560,000 ล้านนะครับไม่ต้องห่วงครับ
ความชัดเจนตรงนี้จะ ได้ยินหรือได้เห็นเรื่องนี้เมื่อไหร่
เมื่อวันซืนผมพูดไปที่เวทีคุณเคนก็2 อาทิตย์ตอนนี้ก็เหลือประมาณ10 วัน จำได้ครับที่พูดครับ
นับถอยหลังนับถอยหลังเลย
จำได้ที่พูดครับเมื่อกี้รัฐมนตรี หลายท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์ก็มานะครับไม่ทราบท่านกลับไปปฏิบัติหน้าที่อย่างท่านกันมาท่านก็ทราบว่าอีก10
ครับ
วันต้องชัดเจน
ต้องชัดเจนเรื่องนี้
นะครับเพราะว่าก็เป็นบทเรียนว่าถ้าเกิดพูดอะไรแล้วไม่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะถูกว่า ท่านจะนั่งอยู่นี่พอดีเลยครับ
<laughs> ครับ
นะครับก็
ทราบแล้วใช่ไหมครับครับ รับข้อสั่งการเรียบร้อยครับ
ถือเป็นการสั่งการครับขอบคุณครับ
ครับอีกเรื่อง